สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Soft Power ดนตรีไทยสู่เวทีโลก และในวันนี้เราเดินทางมาถึงตอนที่ สาม ค่ะ ในหัวข้อที่มีเสน่ห์อย่างยิ่ง ดนตรีในประเพณีไทย เวทีธรรมชาติของ Soft Power ซึ่งจะขอพาคุณผู้ฟังทุกท่าน ออกเดินทางด้วยเสียงดนตรี ไปสัมผัสรากวัฒนธรรมของไทย ที่ไม่ได้อยู่แค่ในห้องแสดงคอนเสิร์ต แต่อยู่ในชีวิตจริงของผู้คน เพราะสำหรับสังคมไทย ดนตรีไม่ใช่แค่ความบันเทิง แต่คือหัวใจของพิธีกรรม คือภาษาทางวัฒนธรรม และคือเวทีธรรมชาติ ที่ทรงพลังที่สุดของ Soft Power ลองหลับตาช้าๆ แล้วฟังเสียงนี้ให้ดีนะคะ นี่คือเสียงของความทรงจำ เสียงที่ฝังอยู่ในชีวิตของคนไทย ตั้งแต่เรายังเล็กจนถึงวันที่เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเรามองย้อนกลับไปในชีวิตของตนเอง เราจะพบว่าแทบไม่มีพิธีสำคัญไหนเลย ที่ไม่มีเสียงดนตรี ดนตรีกับวงจรชีวิตของคนไทย ตั้งแต่วินาทีที่เราลืมตาดูโลก ไปจนถึงวันที่คนรอบตัวมาส่งเราครั้งสุดท้าย ในพิธีโกนผมไฟ แม้จะไม่มีวงใหญ่ครบเครื่อง แต่ก็มีบทสวดที่ไหลเป็นทำนอง เหมือนเสียงเพลงที่กล่อมให้ชีวิตใหม่สงบ ในงานบวช เสียงกลองยาว เสียงฉาบ เสียงแตร ดังก้องไปทั้งหมู่บ้าน ไม่ใช่แค่บอกว่ามีงาน แต่ประกาศว่าหนึ่งชีวิตกำลังก้าวสู่ความศักดิ์สิทธิ์ และในงานศพ เสียงปี่พาทย์ไม่ได้มีไว้เพื่อความเศร้าเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเสียงที่คอยค้ำจุนจิตใจของผู้ที่ยังอยู่ และส่งพลังใจให้ผู้ที่จากไปค่ะ ดนตรีเป็นภาษาที่ไม่ต้องมีพจนานุกรม ไม่ต้องมีคำแปล แม้ไม่มีบทพูด แต่เสียงกลองสามารถทำให้หัวใจสั่น เสียงระนาดสามารถทำให้ใจสงบ เสียงปี่สามารถทำให้เราน้ำตาซึมได้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเสียง แต่คือพลังทางจิตวิญญาณ นี่คือ Soft Power ที่ฝังอยู่ในสายเลือด หัวใจของพิธีไทย ถ้าเราพูดถึงเสียงศักดิ์สิทธิ์ของไทย หนึ่งในสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือวงปี่พาทย์ค่ะ เสียงระนาดเอกที่คอยนำอารมณ์ เสียงระนาดทุ้มคอยพยุงจังหวะ เสียงของวงสร้างมิติของพิธี เสียงปี่ในเปรียบเสมือนเสียงมนต์ วงปี่พาทย์ไม่ได้บรรเลงมั่วๆแต่ทุกเพลงมีความหมายและมีหน้าที่ชัดเจน เช่นเพลงเชิดใช้ในช่วงเคลื่อนไหว เพลงสาธุการใช้ขึ้นต้นพิธี เพลงนภาสใช้กับพิธีสำคัญ ทุกบทเพลงคือบทสวดในรูปแบบของเสียงดนตรีค่ะ ซึ่งดนตรีกับความเชื่อเป็นเสียงที่เชื่อมคนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสังคมไทยดนตรีไม่ได้แค่อยู่ในโลกมนุษย์ แต่ถูกเชื่อว่าสามารถสื่อสารกับโลกที่มองไม่เห็นได้ ในพิธีไหว้ครูในพิธีบวงสรวงในพิธีขึ้นบ้านใหม่ เราจะได้ยินเสียงดนตรีที่นุ่มลึกช้าหนักแน่นและเต็มไปด้วยพลังของความศรัทธา เสียงเหล่านั้นเหมือนเป็นสะพานเชื่อมระหว่างมนุษย์ธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์และนี่คือรากลึกของอัตลักษณ์ความเป็นไทยค่ะ และในพระราชพิธีสำคัญ เสียงแตรสังเสียงกลองชนะ เสียงดุริยางค์คือภาษาแห่งชาติ แม้ไม่มีคำพูดแต่โลกรู้ทันทีว่านี่คือพิธีของประเทศที่มีวัฒนธรรมอันลึกซึ้ง นี่คือ Soft Power ที่สง่างามหนักแน่นและทรงคุณค่า ทำไมดนตรีในพิธีกรรมถึงทรงพลังทาง Soft Power นั่นก็เพราะว่ามันไม่ถูกสร้างมาเพื่อขายไม่ถูกสร้างมาเพื่อแข่งขัน แต่เกิดจากความเชื่อจริงของผู้คน ความจริงใจ คือพลังที่โลกสัมผัสได้เสมอ เมื่อต่างชาติเห็นหรือได้ฟังพวกเขาอาจไม่เข้าใจทุกความหมายแต่จะรู้สึกได้ถึงพลังอันสงบและศักดิ์สิทธิ์นี่แหละคือ Soft Power ของแท้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ เสียงดนตรีในพิธีไทยไม่ใช่แค่เสียงในอดีตแต่คือเสียงของรากเหง้า ที่ยังคงเต้นอยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคน ช่วงนี้เราอยากชวนทุกท่านออกเดินทางด้วยเสียงดนตรีไปสัมผัสหัวใจของแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย ประเทศไทยอาจเป็นประเทศเล็กๆบนแผนที่โลกแต่ในเชิงวัฒนธรรมเราอัดแน่นไปด้วยสีสันที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ และหนึ่งในสิ่งที่สะท้อนตัวตนแต่ละพื้นที่ได้ชัดเจนที่สุดก็คือเสียงของดนตรีค่ะ ขยับขึ้นไปทางเหนือเราจะพบกับดินแดนแห่งขุนเขา หมอกและศรัทธา เสียงสล้อซอซึงไม่ได้เป็นแค่เครื่องดนตรีแต่เป็นลมหายใจของล้านนา ในงานยี่เป็งแสงโคมลอยเสียงเพลงเบาๆลอยไปกับสายลม มันไม่ใช่ความสนุกแบบเสียงดังแต่เป็นความสงบที่ซึมลึกเข้าไปในหัวใจ เสียงดนตรีล้านนาไม่ได้เร้าอารมณ์แต่โอบกอดอารมณ์นี่คือ Soft Power แบบความละมุนทางวัฒนธรรม ไปที่ภาคอีสานค่ะพลังชีวิตที่เต้นตามจังหวะแคน เมื่อข้ามลงมาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราจะพบพลังชีวิตที่ไม่เคยเงียบ เสียงแคนเสียงพิณเสียงโปงลางในงานบุญบั้งไฟ งานบุญพเวทงานบุญข้าวจี เสียงดนตรีอีสานไม่ใช่แค่ให้ฟังแต่เรียกร่างกายให้ขยับ มันคือจังหวะแห่งชัยชนะของชีวิต แม้ชีวิตจะลำบากแต่หัวใจยังเต้นตามเสียงเพลง นี่คือ Soft Power ที่ชื่อว่าพลังใจของชุมชน ส่วนภาคกลางลุ่มน้ำเจ้าพระยาแหล่งกำเนิดของอารยธรรมไทยแท้ เสียงเพลงเรือเพลงชอยเพลงอีแซวไม่ใช่แค่การร้องเพลง แต่เป็นบทสนทนาที่มีทำนองเป็นการโต้ตอบอย่างมีศิลปะ เป็นเสียงหัวเราะที่แฝงภูมิปัญญาและความคมคายของชาวบ้าน Soft Power ของภาคกลางคือเสน่ห์ของภาษาไทยที่มีชีวิตค่ะ และสำหรับภาคใต้แผ่นดินที่รายล้อมด้วยทะเล และเต็มไปด้วยศรัทธาอันลึกซึ้งโนราหนังตะลุงรองเงงไม่ใช่แค่การแสดงแต่คือพิธีกรรมที่มีจังหวะ เสียงกลองภาคใต้ ไม่ใช่เพื่อสร้างความบันเทิงเท่านั้น แต่เป็นการเรียกพลังเรียกขวัญเรียกกำลังใจ เรียกศรัทธาของชุมชน นี่คือ Soft Power กลิ่นอาย จิตวิญญาณชายแดนใต้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ แม้ว่าเสียงดนตรีทั้งสี่ภาคจะไม่เหมือนกันเลยแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือทุกเสียงเกิดจากชุมชนและมีชีวิตอยู่จริง ไม่ใช่ดนตรีในห้องอัดแต่คือดนตรีที่เกิดในลานวัดใต้ต้นไม้ใหญ่ ข้างศาลาวัดริมลำคลอง และนี่แหละคือเหตุผลที่คนต่างชาติเมื่อได้เห็นเมื่อได้ฟังถึงรู้สึกว่านี่คือของจริง วันนี้เสียงดนตรีจากสี่ภาคของไทยไม่ได้อยู่แค่ในหมู่บ้านอีกต่อไป แต่ไปปรากฏตัวบนเวทีระดับโลก การแสดงโนราในเวทียุโรป การบรรเลงแคนในญี่ปุ่น วงสะเลาะซอซึงในงานวัฒนธรรมโลก การแสดงเพลงพื้นบ้านในนิวยอร์ก นี่คือ Soft Power ที่ไม่ได้ถูกสร้างจากห้องประชุม แต่ถูกหล่อหลอมจากลมหายใจของชุมชน ความศรัทธา ความรักในรากเหง้า คุณผู้ฟังคะ เสียงดนตรีของแต่ละภาคไม่ใช่แค่เสียง แต่มันคือตัวตน ความทรงจำ ความผูกพัน เสียงเหล่านี้กำลังกลายเป็นภาษาสากล ที่ไม่ต้องแปล แต่โลกฟังแล้วเข้าใจค่ะ ถ้าถามว่าเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณคือที่ไหน หลายคนอาจนึกถึงเวทีคอนเสิร์ต เวทีประกวด เวทีระดับประเทศ หรือเวทีระดับโลก แต่สำหรับวัฒนธรรมไทย เวทีที่ทรงพลังที่สุด ไม่ใช่ฮอลล์ใหญ่ ไม่ใช่สนามกีฬา ไม่ใช่เวทีที่มีแสงไฟอลังการ แต่คือคำง่ายๆคำเดียว คือชุมชน ลานวัด เวทีแรกของชีวิต ลานวัดไม่ใช่แค่สถานที่ปฏิบัติธรรม แต่คือห้องเรียนทางวัฒนธรรม เด็กตัวเล็กๆจะได้ยินเสียงกลองครั้งแรกที่นี่ จะได้เห็นรำครั้งแรกที่นี่ จะได้รู้จักคำว่าประเพณีครั้งแรกที่นี่ ลานวัดจึงไม่ใช่แค่พื้นที่ แต่เป็นเวทีที่หล่อหลอมความเป็นไทย โดยที่ไม่ต้องสอนค่ะ ส่วนลานบ้านก็เป็นเวทีแห่งความทรงจำ งานบุญไม่เคยเกิดในห้องแอร์ แต่เกิดในลานบ้าน ใต้ถุนบ้าน หรือใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้าน เสียงหัวเราะ เสียงกลองยาว เสียงพูดคุยของผู้คน ทั้งหมดนี้คือเสียงจริง ที่ไม่มีในสคริปต์ ไม่มีในบทซ้อม ธรรมชาติของ Soft Power คือความจริงใจ และงานประเพณีไทย มีสิ่งนั้นอยู่เต็มเปี่ยม ชุมชน คือเวทีที่มีชีวิต ต่างจากเวทีคอนเสิร์ตที่จบเมื่อไฟดับ เวทีของประเพณีไทยไม่เคยปิดม่าน มันดำเนินอยู่ทุกปี ทุกฤดูกาล ทุกชั่วอายุคน ไม่มีผู้กำกับ ไม่มีครูฝึก แต่ทุกคนคือผู้แสดง และทุกคนคือผู้ชมในเวลาเดียวกัน นี่คือพลังของวัฒนธรรมที่มีชีวิตค่ะ คุณผู้ฟังคะ ถ้าเรามองด้วยสายตาของชาวต่างชาติ งานบุญของไทยคืองาน performance ระดับโลก เพราะมีครบทุกองค์ประกอบ ไม่ว่าจะเป็นเสียงดนตรี เครื่องแต่งกาย สีหน้าอารมณ์ แสงธรรมชาติ พลังศรัทธาจริง ที่สำคัญที่สุดก็คือ ไม่มีการแสดงใดที่แกล้งทำ ทุกอย่างจริง นี่คือ Soft Power ที่ออร์แกนิกที่สุดค่ะ หลายคนอาจคิดว่าประเทศจะมี Soft Power ได้ ต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก ต้องมีการจัดอีเวนต์ใหญ่โต แต่ของไทยเริ่มจากข้าวเหนียวหม้อหนึ่ง และเสียงแคนหนึ่งเลา วันนี้เรามีเทศกาลไทยในต่างประเทศ งานสงกรานต์ในยุโรป ลอยกระทงในอเมริกา งานวัฒนธรรมไทยในญี่ปุ่น ทั้งหมดเริ่มต้นจากเวทีเล็กที่สุดในหมู่บ้าน Soft Power ที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องหรูหรา ไม่ต้องมีฉาก แอล อี ดี ไม่ต้องมีแสงสีเขียวตระการตา แต่ต้องมีรากและรากของ Soft Power ไทย อยู่ในเสียงเพลงที่บรรเลงกลางลม อยู่ในกลองที่ตีด้วยมือเปล่า อยู่ในเสียงหัวเราะของคนในชุมชน เป็นพลังที่ทำให้โลกอยากรู้จักไทย เวลาที่ต่างชาติมาร่วมงานประเพณีไทย สิ่งที่พวกเขาพูดเสมอคือมันจริง มันอบอุ่น มันมีชีวิต นี่คือคำตอบว่าทำไมวัฒนธรรมไทยจึงสามารถดึงดูดสายตาจากทั่วโลก นั่นก็เพราะว่า Soft Power ที่เกิดจากธรรมชาติ ไม่ต้องพยายามอธิบาย มันรู้สึกได้ทันที คุณผู้ฟังคะ บางครั้งพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกลับมาจากสถานที่ที่เล็กที่สุด ลานวัด ลานบ้าน ลานชุมชน สิ่งเหล่านี้ไม่เคยหยุดสร้าง Soft Power ให้ประเทศไทย แม้โลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตาม เราได้เห็นแล้วว่าประเพณีไทยคือเวทีธรรมชาติของ Soft Power ในช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ฟังก้าวข้ามพรมแดนไปดูว่าเสียงดนตรีไทยกำลังทำหน้าที่อะไรเมื่อมันเดินทางออกนอกประเทศ เสียงดนตรีเป็นภาษากลางของมนุษยชาติค่ะ บางครั้งการอธิบายตัวตนของประเทศไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดยาวๆ แค่เสียงระนาดหนึ่งท่อน แค่เสียงแคนหนึ่งจังหวะ แค่เสียงฆ้องหนึ่งครั้ง ก็สามารถทำให้คนที่ไม่รู้จักไทย เริ่มอยากรู้จักไทย เพราะดนตรีคือภาษาโลกที่ไม่ต้องแปลด้วยคำพูด พิธีกรรมไทยในต่างแดน ทุกวันนี้พิธีกรรมไทยไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในประเทศไทย แต่ถูกจัดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลก งานสงกรานต์ในต่างประเทศ งานลอยกระทงในยุโรป งานเทศกาลไทยในอเมริกา สิ่งที่เชื่อมคนเหล่านี้เข้าด้วยกัน ไม่ใช่แค่ธงชาติ ไม่ใช่แค่ชุดไทย แต่คือเสียงดนตรี ทันทีที่เสียงเพลงไทยขึ้น คนไทยที่อยู่ไกลบ้าน น้ำตาอาไหลโดยไม่รู้ตัว และคนต่างชาติก็เริ่มขยับเท้าตามจังหวะอย่างเป็นธรรมชาติ พิธีกรรมคือสะพานระหว่างวัฒนธรรมค่ะ ลองจินตนาการภาพนี้นะคะ ลานกว้างในเมืองต่างประเทศ มีธงชาติหลากสีโบกสะบัด ผู้คนหลากเชื้อชาติยืนรวมกัน แล้วอยู่ๆเสียงแคนดังขึ้น ไม่มีคำบรรยาย ไม่มีคำแปล แต่ทุกคนหยุดฟัง นี่คือพลังของพิธีกรรม ที่ทำให้คนแปลกหน้ากลายเป็นผู้ชมร่วมกัน และเสียงดนตรีทำหน้าที่เป็นสะพานที่เชื่อมใจของผู้คนเข้าหากัน วันนี้ดนตรีไทยไม่ได้อยู่แค่ในงานท้องถิ่น แต่มันเดินทางไปสู่เวทีระดับนานาชาติ การแสดงโนราบนเวทีมรดกทางวัฒนธรรม วงดนตรีไทยที่ได้แสดงในยุโรป การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับมหาวิทยาลัยต่างประเทศ การแสดงปี่พาทย์ในงาน World Expo ทุกเวทีมีความเป็นไทย เป็นหัวใจและ Soft Power ที่แท้จริง ไม่ใช่การทำให้คนอื่นเหมือนเรา แต่คือการทำให้เขาอยากเข้าใจเราค่ะ และการที่วัฒนธรรมเดินทางได้ เพราะว่ามีรากที่มั่นคง เหตุผลที่ดนตรีไทยเดินทางได้ไกลขนาดนี้ ไม่ใช่เพราะเราดัดแปลงจนเหมือนตะวันตก แต่เพราะว่าเรารักษารากของมันไว้ได้ ความศักดิ์สิทธิ์ของพิธี ความเคารพต่อครู ความอ่อนน้อมของท่วงทำนอง สิ่งเหล่านี้สัมผัสได้แม้ไม่ต้องเข้าใจภาษา นอกจากนั้นเสียงดนตรีเป็นเสียงที่ทำให้คนคิดถึงบ้าน สำหรับคนไทยในต่างแดน ดนตรีไทยไม่ใช่แค่ศิลปะ แต่มันคือบ้าน แค่ได้ยินเสียงขลุ่ยอยู่ไกลบ้าน ก็อาจทำให้หัวใจที่แข็งแรงอ่อนลงในทันที และตรงนี้เองที่ Soft Power ทำงานอย่างลึกซึ้งที่สุด เพราะมันแตะความรู้สึกโดยตรงค่ะ เราอยากทราบไหมคะว่า Soft Power ของไทยในสายตาโลกเป็นอย่างไร หลายประเทศอาจมีเทคโนโลยี มีความทันสมัย แต่ประเทศไทยมีสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ นั่นก็คือรอยยิ้ม ความอ่อนโยน เสียงดนตรีที่ไม่แข็งกระด้าง และพิธีกรรมคือพื้นที่ที่ทุกสิ่งเหล่านี้แสดงออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ คุณผู้ฟังคะ เมื่อดนตรีไทยเดินทางข้ามพรมแดน ดนตรีไทยไม่ได้นำแค่เสียงเพลงติดตัวไป แต่ได้พาหัวใจของคนไทย วิถีชีวิต และจิตวิญญาณของชาติไปพร้อมกัน ทุกท่านคะ ในช่วงที่ผ่านมา เราได้เดินทางไกลไปด้วยกัน ผ่านเสียงดนตรี ผ่านพิธีกรรม ผ่านรากวัฒนธรรม และผ่านหัวใจของความเป็นไทย บางคนอาจเพิ่งรู้ว่าเสียงกลองในงานบุญ มีความหมายมากกว่าที่คิด บางคนอาจเพิ่งเข้าใจว่าเสียงแคนในหมู่บ้านเล็กๆ ทรงพลังยิ่งกว่าเวทีใหญ่ระดับโลก และบางคนอาจเพิ่งรู้สึกว่า วัฒนธรรมไทยคือทรัพย์สินที่ล้ำค่าที่สุดของเรา ดนตรีไทยไม่ใช่แค่เสียงค่ะ แต่คือชีวิต ดนตรีไทยไม่ใช่แค่โน้ต ไม่ใช่แค่ทำนอง แต่คือลมหายใจของชุมชน ของครอบครัว และของแผ่นดิน ทุกจังหวะกลองคือการเต้นของหัวใจ ทุกเสียงระนาดคือบทบันทึกความทรงจำ และทุกพิธีกรรมคือบทเรียนชีวิตที่ไม่มีอยู่ในตำราเล่มไหน บางครั้งเรามองหาพลังจากสิ่งที่ใหญ่โต จากสิ่งที่หรูหรา จากเวทีอลังการ แต่วันนี้เราได้รู้แล้วว่า Soft Power ที่แท้จริงของไทย เริ่มจากสิ่งที่เล็กที่สุด รอยยิ้มของคนในชุมชน เสียงหัวเราะในงานบุญ ทำนองเพลงบ้านๆ ที่ไม่มีชื่อผู้แต่ง สิ่งเล็กๆเหล่านี้เองที่กำลังค่อยๆ พาประเทศไทยไปสู่หัวใจของโลก ในวันที่โลกหมุนเร็วขึ้น เทคโนโลยีก้าวไกล ทุกอย่างดูเร่งรีบ สิ่งหนึ่งที่ยังคงยึดเราไว้กับความเป็นมนุษย์ คือเสียงดนตรี มันทำให้เราช้าลง มันทำให้เรายิ้ม มันทำให้เราคิดถึงบ้าน และทำให้เราจำได้ว่าเรามาจากไหน ก่อนจะจากกัน อยากฝากข้อความเล็กๆ ถึงคนฟังรุ่นใหม่ ถ้าวันหนึ่ง คุณมีโอกาสได้ยินเสียงแคน เสียงสล้อ เสียงระนาด หรือเสียงกลองยาว อย่าเพิ่งมองว่ามันเก่า แต่อยากให้ลองฟังด้วยหัวใจ เพราะในนั้นมีเรื่องราวของบรรพบุรุษ มีความรักของชุมชน และมีพลังที่สามารถพาประเทศไทยไปได้ไกลกว่าที่คิดค่ะ สำหรับวันนี้เวลาของ Soft Power ดนตรีไทยสู่เวทีโลกตอนที่ สาม ดนตรีในประเทศไทย เวทีธรรมชาติของ Soft Power ได้เดินทางถึงปลายทางแล้ว หากวันหนึ่งคุณได้ยินเสียงดนตรีไทยที่ไหนสักแห่งบนโลกนี้ หวังว่าคุณจะนึกถึงเรา และนึกถึงความงดงามของวัฒนธรรมไทย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวของ Soft Power ดนตรีไทย ในมุมมองที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน สวัสดีค่ะ